นิด้าโพลเผย กรณีข่าวการหนีคุกของแป้งนาโหนดส่งผลกระทบต่อกระบวนการยุติธรรมไทยอย่างมาก เชื่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย ศูนย์สำรวจความคิดเห็นนิด้าโพลเผยผลสำรวจของประชาชนเรื่อง แป้งนาโหนดกับกระบวนการยุติธรรมไทย ทำการสำรวจระหว่างวันที่ สี่ถึงเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากประชาชนที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป กระจายทุกภูมิภาค ระดับการศึกษา อาชีพ และรายได้ทั่วประเทศ รวมทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งพันสามร้อยสิบ หน่วยตัวอย่าง จากการสำรวจเมื่อถามประชาชนถึงการติดตามข่าวการหนีคุกของนายชวลิตทองด้วง หรือแป้งนาโหนด พบว่าร้อยละ ห้าสิบสามจุดหกหก ติดตามบ้างพอสมควร รองลงมาร้อยละ สามสิบหกจุดแปดเจ็ด ไม่ติดตามเลย และร้อยละ เก้าจุดสี่เจ็ด ติดตามตลอด เมื่อถามผู้ที่ระบุว่าติดตามข่าวตลอดและติดตามบ้างพอสมควร จำนวน แปดร้อยยี่สิบเจ็ด หน่วยตัวอย่าง เกี่ยวกับข่าวการหนีคุกของแป้งนาโหนด ถึงผลกระทบต่อกระบวนการยุติธรรมของไทย กรณีการหนีคุก รวมถึงการอัดคลิปร้องขอความเป็นธรรมของแป้งนาโหนด พบว่าร้อยละ สี่สิบสองจุดสองศูนย์ ส่งผลกระทบอย่างมากรองลงมาร้อยละ สามสิบเจ็ดจุดแปดห้า ค่อนข้างส่งผลกระทบ ร้อยละ เก้าจุดศูนย์เจ็ด ไม่ค่อยส่งผลกระทบ ร้อยละ แปดจุดสี่หก ไม่ส่งผลกระทบเลย และร้อยละ สองจุดสี่สอง ไม่ตอบ ไม่สนใจ และเมื่อถามถึงสิ่งที่ประชาชนคิดว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องควรทำกับกรณีของแป้งนาโหนด พบว่าร้อยละ สี่สิบเก้าจุดเก้าสี่ ควรตรวจสอบข้อเรียกร้องของแป้งนาโหนด พร้อมทั้งให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย รองลงมาร้อยละ สามสิบเอ็ดจุดห้าหก ควรเจรจาให้แป้งนาโหนดเข้ามอบตัว ร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดศูนย์เก้า ต้องจับแป้งนาโหนดให้ได้ ร้อยละ ยี่สิบห้าจุดสองเจ็ด ใช้โอกาสนี้ประกาศปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมให้เป็นวาระแห่งชาติ ร้อยละ เจ็ดจุดศูนย์หนึ่ง ไม่ต้องทำอะไร เพราะแป้งนาโหนดจะเข้ามามอบตัว ร้อยละ สี่จุดสองสาม ไม่จำเป็นต้องสนใจข้อเรียกร้องของแป้งนาโหนด ร้อยละ สองจุดสี่สอง ไม่ต้องทำอะไร ปล่อยให้เรื่องเงียบไปเอง และร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ดสาม ไม่ตอบ ไม่สนใจ ท้ายที่สุด เมื่อถามถึงสิ่งที่ประชาชนเชื่อว่า หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะทำกับกรณีของแป้งนาโหนด พบว่าร้อยละ สี่สิบสองจุดสามสอง จะตรวจสอบข้อเรียกร้องของแป้งนาโหนด พร้อมทั้งให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย รองลงมาร้อยละ ยี่สิบสี่จุดห้าห้า จะสามารถจับแป้งนาโหนดได้ ร้อยละ ยี่สิบสี่จุดศูนย์หก จะประสบความสำเร็จในการเจรจาให้แป้งนาโหนดเข้ามามอบตัว ร้อยละ ยี่สิบสองจุดแปดห้า จะใช้โอกาสนี้ประกาศปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมให้เป็นวาระแห่งชาติ ร้อยละ เก้าจุดหกเจ็ด แป้งนาโหนดจะเข้ามามอบตัวเอง โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ได้ทำอะไรเลย ร้อยละ เก้าจุดห้าห้า จะไม่ทำอะไร ปล่อยให้เรื่องเงียบไปเอง ร้อยละ ห้าจุดสองศูนย์ จะไม่สนใจข้อเรียกร้องของแป้งนาโหนด และร้อยละ สองจุดสี่สอง ไม่ตอบไม่สนใจ สามารถติดตามผลการสำรวจของ นิด้าโพล ซึ่งจะเผยแพร่เป็นประจำทุกสัปดาห์ ได้ที่เพจ Facebook และเว็บไซต์ของ นิด้าโพล ถูกต้องเที่ยงตรงด้วยคุณภาพตามหลักวิชาการ